สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับอาจารย์โต Platoo Wood Working Shop หรืออาจารย์โตโซล่าเซลล์กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ ในการแคมปิ้ง ที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วติดใจแล้วก็สั่งมาอีกนะครับ นั่นก็คือ หลอดไฟนะครับ โคมไฟนะครับ คือโคมไฟตัวนี้มันเป็นโคมไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ซึ่ง ฟังก์ชันเขาน่าสนใจนะครับ ผมตอนแรกผมดูในใน Shopee นะผมนะผมผมดูรายละเอียดของเขาเนี่ยนะครับ ผมสนใจดูว่ามันน่าสนใจ เพราะว่าหนึ่ง แบตเตอรี่มีความจุถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งตัวมันเองเนี่ยสามารถเป็น power bank ได้นะครับ มีพอร์ต input คือพอร์ตชาร์จเข้าแล้วก็พอร์ต output เพื่อเพื่อนำแบตพลังงานในแบตเตอรี่ตัวนี้เอาไปใช้ในการชาร์จโทรศัพท์หรือชาร์จอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ นะซึ่ง ผมลองสั่งมาใช้แล้วผมใช้จริง สองสาม ทริปแล้วนะครับ ที่ผมออกไปหน้างานแล้วผมไปนอนใน rooftop เต็นท์ของผม ผมติดใจผมก็เลยสั่งมาอีกนะครับ คราวนี้ผมสั่งมา สองรุ่นเลยนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่คนละสีนะอันนี้เป็นสี sand ส่วนตัวนี้เป็นสีครีมเดี๋ยวแกะให้ดูเลย อ่ะผมแกะให้ดูนะครับพอแกะกล่องมานะข้างในก็จะมี ก็จะมีกล่องเล็ก นะครับ เดี๋ยวให้ดู ครับพอแกะกล่องมาข้างในก็จะมีกล่องเล็ก นะเหมือนกันเลยนะแกะพร้อมกันทีเดียวทั้งสองรุ่นเลยก็ได้ นะครับ แกะมาก็จะมีกล่องเล็ก นะทีนี้ในกล่องเล็กก็จะมีคู่มือกับสายชาร์จ นะครับ คู่มือนะแล้วก็สายชาร์จ นะอันนี้ก็เหมือนกัน มีคู่มือ แล้วก็สายชาร์จนะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ ตัว ตัวเนี้ยนะครับเป็นเป็นซาลาเปาใหญ่แล้วกัน อันนี้เป็นซาลาเปาแบนผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะนะครับ ตัวซาลาเปาแบนเนี่ยเป็น ตัวเดียวกับรุ่นที่ผมเคยสั่งมาใช้แต่เพียงแต่คนละสีกัน นะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างกันระหว่าง ซาลาเปากลมกับซาลาเปาแบนเนี่ย ก็ตรงที่ สายชาร์จนะครับสายชาร์จหรือพอร์ตชาร์จตัวซาลาเปากลมเนี่ยจะเป็นสายชาร์จแบบ Type A กับ Micro ยู เอส บี นะครับส่วนซาลาเปาแบนนี่ก็จะเป็น Type A กับ ยู เอส บี Type C ซึ่งซึ่ง ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไอ้ Micro ยู เอส บี นะครับเพราะว่า อุปกรณ์รุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี Type C ทั้งนั้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดู รายละเอียด นะครับ ผมจะพูดถึงไอ้ตัว ตัวซาลาเปาแบนก่อนนะครับคือผมเคยสั่งตัวนี้มาตัวนี้เป็นสีทรายหรือสี sand นะครับที่ผมชอบก็คือหนึ่งความจุแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยถ้าเราเอาไป ออกไปไปไปแคมปิ้ง สองวันสามวันผมว่าชาร์จทีเดียวก็ก็ก็ใช้ได้นะครับคือเราไม่ได้เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับเราเปิดให้ความสว่างในช่วงช่วงเริ่มค่ำๆเนี่ยจนเรากินข้าวชงกาแฟเสร็จ นะครับเราก็เอาตัวเนี้ยตอนแรกผมก็แขวนไว้ที่ที่ใต้ออนนิ่งนะครับ กินข้าวชงกาแฟอะไรเสร็จเรียบร้อยพอผมเข้าเต็นท์ผมก็ไปแขวนในเต็นท์นะครับจนกระทั่งผมหลับ ผมก็ปิดไฟนะครับ ทีนี้ รายละเอียดของเขานะครับ ก็ ที่ที่ตัว ตัวโคมเนี่ยก็จะมี ด้านนี้เป็นตัวซาลาเปานะครับแสงก็จะออกด้านนี้นะครับแสงของรุ่นนี้จะมีสีเดียวแต่จะมีสามระดับคือ low mid แล้วก็ high นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดพอเราแตะสวิตช์เปิดปิดก็จะมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่โชว์ขึ้นมาเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ นะ ถ้าเขาขึ้นสี่ สี่เมตรอย่างเงี้ยแสดงว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับ พอใช้ไปนานๆเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะลดลงทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดตามลำดับนะครับแต่ถ้าเราไม่เปิดเลยเนี่ย ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบวินาทีตัวไฟตัวนี้ก็จะดับแต่ถ้าเราต้องการจะเปิดเนี่ยเราต้องกดตัวปุ่ม power เนี่ย นะครับ กดค้างไว้สามวินาที นะครับไฟก็จะติดนะพอไฟติด สถานะแรกเนี่ยจะเป็นในโหมดของมิดนะครับก็คือไฟระดับกลางความสว่างระดับกลางถ้าเรากดปุ่มตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะไปที่ low กดอีกครั้งหนึ่งก็จะไปที่ high กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมดกระพริบ โหมดกระพริบจะมีอยู่สองโหมดนะครับ เรากดอีกกดอีกครั้งหนึ่งก็จะมามาที่โหมด mid แล้วก็ low แล้วก็ high แล้วก็กระพริบ กระพริบมีสองโหมด กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น mid ถ้าจะปิดก็ต้องกดแช่ไว้นะครับนี่คือ คือคุณลักษณะของ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมสั่งมาใหม่นี่เหมือนกันเลยรุ่นเดียวกันนะครับเพียงแต่คนละสี สี sand นี่จะคาดดำส่วนสีครีมเนี่ยจะไม่ ตัวคาดนี่จะเป็นสีเดียวกันนะครับตัวแขวนก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับหูแขวน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหูแขวนจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าต้องการจะแขวนเนี่ยก็ กดตัวนี้นะครับเราสามารถคล้องสายนะครับแบบนี้ ตัว พอร์ตชาร์จเนี่ยจะมี ตัว พอร์ตเนี่ยจะมีทั้ง Input Output นะครับพอร์ต Input เนี่ยเราเปิดตรงนี้นะครับก็จะมีพอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับส่วนพอร์ต Output นี่สามารถจะเอาไป เอาพลังงานในแบตเตอรี่เนี่ยไปใช้ ชาร์จในอุปกรณ์อื่นได้นะครับ ก็จะเป็นพอร์ต เอ่อ ยู เอส บี Type A นะครับก็ใช้สายชาร์จ นะครับตัวนี้ นะครับ เอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับ สามารถเอาไปเสียบ นะครับ Type A เสียบตรงนี้แล้วก็เอาไป นี่ไปใช้โทรศัพท์ได้นะครับนี่คือข้อดีข้อดีของเขาคือมีทั้ง Input และ Output นะครับ อ่ะทีนี้ ความสว่าง แล้วก็ชั่วโมงการใช้งาน นะครับก็จะมีบอกอยู่ในคู่มือถ้าในในโหมด ในโหมด low นะครับในโหมด low นี่จะความสว่างอยู่ที่ สี่สิบ ลูเมนนะครับ สี่สิบ ลูเมน จะใช้ได้ ห้าสิบ ชั่วโมงสำหรับรุ่นซาลาเปาเล็กนะครับ ส่วนในโหมด medium ความสว่างจะอยู่ที่ แปดสิบ ลูเมนนะครับใช้งานได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมง นะครับแล้วก็ในโหมด High เนี่ยจะ สองร้อย ลูเมนจะใช้งานได้ แปด ชั่วโมง นะครับส่วนในโหมดกระพริบเนี่ยก็จะใช้งานได้ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบแปด ชั่วโมงตามลำดับ นะครับถ้าเราใช้วันละ สี่ ชั่วโมงอะนะครับก็จะใช้ได้ ห้า วัน ซึ่งผมว่ามัน มันเหลือเฟือนะครับในการชาร์จครั้งหนึ่งแล้วเอาไป ไปแคมปิ้ง สองถึงสาม วันนะครับสบายมากอ่ะทีนี้มาดูไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นซาลาเปาใหญ่นะครับหรือผมจะเรียกซาลาเปากลมนะครับ หูแขวนนี่เหมือนกันเลยนะครับหูแขวนนี่จะเหมือนกันเพียงแต่ ออกมาคนละสีนะฮะแบบเดียวกันนะครับมีตัวสปริงเปิดปิดในการคล้องสายหรือแขวน นะครับเหมือนกัน นะฮะแล้วต่างกันตรงที่ปุ่มปุ่มเปิดเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะอยู่ด้านบนด้านบนนะครับส่วนอันนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับจะมี มีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านข้างแล้วก็พอร์ต Input และ Output จะอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับก็จะมี Input นี่จะเป็น จะเป็น Micro ยู เอส บี ส่วน Output ก็จะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ก็ ตัวมันเองเนี่ยความจุเท่ากันคือ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เท่ากันนะครับเอาไปเป็น power bank ได้เหมือนกัน นะครับอ่ะทีนี้มาดูปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านเดียวกันถ้าเรากดสั้นๆเนี่ยจะบอกไฟสถานะจะขึ้นเป็นไฟเขียวนะ ต่างกับรุ่นนี้ซึ่งจะเป็นไฟสีน้ำเงิน นะฮะไฟสีน้ำเงินจะมี สี่จุดสี่ เมตรเหมือนกันเลยบอกสถานะของแบตเตอรี่ถ้าไฟขึ้นสี่เมตรเนี่ยแสดงว่าแบตเตอรี่ เต็มนะครับ ก็แต่รุ่นนี้ชั่วโมงการใช้งานนานนานนะครับและจะแตกต่างกันพอสมควร นะครับอ่ะมามาพูดถึงรุ่นนี้ก่อน ถ้าเราต้องการจะเปิดปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงกลางนะครับถ้ากดสั้นๆเนี่ยเพื่อเป็นการเช็คสถานะของแบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าเราต้องการเปิดเนี่ยให้กดค้างไว้สามวินาที นะครับไฟก็จะติดนะครับ รุ่นนี้จะแตกต่างกับรุ่นนี้ตรงที่ว่ารุ่นนี้มีโหมดความจำก็คือเราใช้ครั้งสุดท้ายอยู่ในโหมดไหนพอเราปิดเราเปิดอีกครั้งหนึ่งก็จะอยู่ในโหมดเดิมส่วนตัวนี้ ไม่ว่าเราจะใช้อยู่ในโหมดไหนก็ตามเวลาเราเปิดเขาจะอยู่ในโหมดของ medium นะครับ เปิดครั้งแรกเนี่ยจะเป็น medium นะครับแบบนี้กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น low นะฮะกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น high นะครับ พอเราปิดเนี่ยพอเราเปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาอยู่ในโหมด medium นะครับซึ่งแตกต่างกับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราปิดในโหมดไหนเนี่ยนะครับ ปิดในโหมดไหนตอนเปิดมาก็จะอยู่โหมดเดิมนะครับก็จะมีความจำ นะทีนี้มันมีโหมดอะไรบ้าง กับสำหรับรุ่นซาลาเปากลมเนี่ย เขาจะมีแสงสามสีซึ่งแตกต่างจากรุ่นตัวซาลาเปาแบนเนี่ยมีแสงสีเดียวคือแสงสีขาวนะครับจะมีสามโหมดคือ low mid แล้วก็ high แล้วก็ห้าโหมดนะครับ low mid high แล้วก็ กระพริบสองโหมดนะครับส่วนรุ่นซาลาเปากลมเนี่ยแสงก็จะมีสามสีคือแสงสีขาวนะครับเวลาเราเปิดมาเนี่ยนะครับจะเป็นแสงสีขาวถ้าเรากดปุ่มเปิดเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแสงก็จะเป็นสี สีธรรมชาตินะครับแสงสีธรรมชาติแล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงสีสี warm คือมี warm light daylight แล้วก็ natural light นะครับอยู่สาม สามสีด้วยกันนะครับ สำหรับตัวนี้จะไม่มี ไม่มีโหมดกระพริบนะครับไม่มีโหมดกระพริบเหมือนตัวนี้นะครับ ทีนี้การเพิ่มแสงลดแสงก็จะมีปุ่มบวกกับลบกดบวกเลยนะ เขาก็จะสว่างขึ้น นะครับจนสุดนะครับ ถ้าเราต้องการให้สว่างขนาดไหนเราก็ปล่อยมือ ตอนนี้เรากด หรี่แสงเขาก็จะหรี่ลงจนถึงโลสุดนะครับอ่ะตัวนี้เราต้องการเพิ่มแสง นะครับเราจะเพิ่มขนาดไหนเราก็ปล่อยนะครับเราสามารถปรับระดับแสงได้นะครับซึ่งแตกต่างจากตัวนี้ก็คือตัวนี้จะมีสามโหมดคือ low medium high เท่านั้นส่วนตัวนี้จะปรับละเอียดได้กว่ามากกว่านะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีแสงกระพริบไม่มีไฟกระพริบนะครับ ก็คือ อ่ะทีนี้มาดูการใช้งานของของรุ่นนี้ นะครับในคู่มือเขา บอกว่าตัวนี้จะถ้าเราอยู่ในโหมดโลสุดเนี่ยจะเปิดได้นานมากนะครับ เขาบอกว่าความสว่างนี่ตั้งแต่หกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบลูเมน นะครับถ้าเราเปิดสว่างสุดเนี่ยจะใช้ได้สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าเราเปิด โลสุดเนี่ยจะใช้ได้ถึง สองร้อยหกสิบชั่วโมงนะครับซึ่ง นานมาก ทีนี้ในในการชาร์จเนี่ยนะครับเราเดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะครับ เจ็ดจริงๆนะผมชาร์จเขาทิ้งไว้แล้วล่ะนะครับชาร์จเขาเต็มแล้วแต่ผมจะเสียบชาร์จให้ดู นะครับ ในกรณีที่เราจะชาร์จอันนี้รุ่นซาลาเปาเล็กนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็มีพอร์ต Input กับพอร์ต Output นี่แยกกันคนละด้านเลย นะครับให้ดูตัวนี้ดีกว่า นะอันนี้ in Input นะครับแล้วด้านนี้เป็น Output แยกกันคนละด้านเลย นะ อ่ะผมจะลองชาร์จให้ดู นะครับ ก็เอาสายที่เป็น ยู เอส บี Type C เนี่ยนะครับเสียบ กับพอพอเสียบไปปุ๊บเนี่ยไฟสีน้ำเงิน มันสะท้อนแสงนะครับจะจะกระพริบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแบตเตอรี่เขาเหลือเท่าไหร่นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดจนเต็มสี่เม็ดเนี่ยถ้า ถ้าเขาเต็มเนี่ยไฟก็จะติดค้างไว้ที่สี่เม็ด นะครับจะหยุดกระพริบแสดงว่าเต็มแล้ว นะครับทีนี้มาดู ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยพอร์ตชาร์จจะอยู่ด้านเดียวกันทั้ง Input ทั้ง Output นะครับอยู่ที่เดียวกันเราก็เสียบเป็นเป็นไมโคร ยู เอส บี ตรง แต่พอเอาสายชาร์จเข้ามาคือสายชาร์จของของรุ่นที่เป็นไมโคร ยู เอส บี เนี่ยสายจะเป็นสายชนิดแบนนะครับผมว่าสายเขาดีเลยทีเดียว นะก็มาลองเสียบชาร์จดูนะครับ พอเสียบไปเนี่ยไฟสีเขียวตัวนี้จะจะขึ้นนะครับตอนนี้กระพริบอยู่ที่เม็ดที่สี่ นะครับ ถ้าเขาหยุดกระพริบ ขึ้นทั้งสี่เม็ดหยุดกระพริบเมื่อไหร่แสดงว่าเต็มแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นการ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่คือความน่าสนใจของไฟของ MOBI GARDEN นะแล้วทีนี้ ความรู้สึก ในการใช้งานเนี่ยผมว่าเวลาเราจับตัวเขาเนี่ยเขา เนื้อวัสดุเขาเขาดีพลาสติก ที่ใช้ทำเนี่ยอยู่ในเกรดดีไม่ก๊อบแก๊บไม่เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะฮะแน่นไปหมดอะนะครับผมถึงชอบนะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับ คอแคมปิ้ง รุ่นนี้น่าสนใจนะครับ MOBI GARDEN โคมไฟ แอล อี ดี ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ